สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะคำที่มีตัวการันต์คืออะไรเอ่ยคำที่มีตัวการันต์คือคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ที่ข้างบนตัวอักษร เพื่อไม่ให้ตัวอักษรนั้นออกเสียงนะคะ เราไม่ต้องการออกเสียงตัวอักษรตัวนี้ เรากำกับด้วยเครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะ มาดูตัวอย่างของคำที่มีตัวการันต์นะคะคำที่มีตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวอย่างเช่นคำว่า การันต์ค่ะ เราไม่ได้ออกเสียงต่อเต่าการันนะคะ เราออกเสียงว่าการัน ต่อมา ตัวอย่างของคำที่มีพยัญชนะสองตัวนะคะ อย่างเช่นคำว่า ภาพยนตร์ค่ะ ภาพยนตร์เรามีต่อเต่าและรอเรือแล้วใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ เราไม่อ่านออกเสียงสองตัวข้างหลังนี้ค่ะคำนี้อ่านว่าภาพยนตร์ค่ะ ต่อมาตัวอย่างของคำที่มีตัวการันต์3ตัวนะคะคำว่า พระลักษณ์ค่ะ พระลักษณ์เราไม่ออกเสียงสอฤษีมอม้านอเนนการันนะคะ ตัวอักษร3ตัวแล้วใส่การันนะคะ พระลักษณ์ค่ะ และสุดท้ายมีพยัญชนะแล้วก็สระค่ะ เช่นคำว่า ศักดิ์สิทธิ์ ศักดอเด็กสระอิ แล้วก็การันค่ะ มีตัวพยัญชนะและสระแล้วการันค่ะ สิทธิ์สออิทอสิทธิ์มีทอทงสระอิและการันค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำอื่นๆที่มีตัวการันค่ะ สัปดาห์ค่ะ มีพยัญชนะหนึ่งตัวกำกับด้วยเครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะ ต่อมา อาทิตย์ค่ะ ถัดไปค่ะ วันจันทร์ค่ะ ถัดไปค่ะ วันเสาร์ค่ะ ราชสีห์ค่ะ มโนราค่ะ คำศัพท์ค่ะ ไปรษณีย์ค่ะ สร้างสรรค์ค่ะ กุมภาพันธ์ค่ะ สวดมนต์ค่ะ เคราะห์ โทรศัพท์ ประยุกต์ ประจักษ์ สมบูรณ์ ซื่อสัตย์ ประดิษฐ์ค่ะ รถยนต์ค่ะ เจดีย์ค่ะ แพทย์ค่ะ สุขสันต์ค่ะ ยักษ์ค่ะ สตางค์ค่ะ ต่อมาจะเป็นคำที่มีสองตัวอักษรนะคะ เวียงจันทน์ค่ะ ทอทหาร นอหนู การันต์ ภูมิศาสตร์ ตอเต่า รอเรือ การันต์ สัญลักษณ์ค่ะ เวทมนต์ค่ะ สายสิญจน์ค่ะ และคำที่มีพยัญชนะและสระค่ะ เผ่าพันธุ์ ธอธง สระอุ การันต์ กาฬสินธุ์ ธอธง สระอุ การันต์ คำสุดท้ายค่ะ บริสุทธิ์ ธอธง สระอิ การันต์ค่ะ เด็กๆ น่าจะได้คำศัพท์ไปเยอะนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็ครูให้ใบงานน่าจะใบงานที่ 4 นะคะ เกี่ยวกับคำที่มีตัวการันต์ ให้เด็กๆ นำคำศัพท์จากที่คุณครูให้ไปเติมลงในช่องว่างในใบงานนะคะ ส่วนคำไหนที่ไม่มีนักเรียนลองเปิดดูในหนังสือหรือค้นหาสืบค้นได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ